เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้ในบทเรียนบทที่2นะคะในเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารองค์กรภาครัฐนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของการบริหารนะคะ องค์ประกอบที่สำคัญของการบริหารนะคะและยังเรียนรู้ถึงกระบวนการการบริหารที่สำคัญนะคะจำได้ไหมคะในหลักของ POSDCORB นะคะเราก็จะรู้ว่าขั้นตอนของการบริหารงานนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งผู้เรียนนะคะสามารถที่จะทบทวนแล้วก็อ่านเอกสารเพิ่มเติมได้จากเอกสารที่อาจารย์ดาวน์โหลดไว้นะคะในบทเรียนออนไลน์นี้นะคะ และประการต่อมานะคะเรายังได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ แนวคิดที่สำคัญนะคะ ของการบริหารงานภาครัฐ ซึ่งมีความแตกต่างอย่างโดดเด่นนะคะกับการบริหารงานของภาคเอกชนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเป้าหมายในการบริหารงานของภาครัฐ ที่มุ่งเน้นถึงผลประโยชน์ของสาธารณะเป็นหลักนะคะหลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจว่า ลักษณะสำคัญนะคะแนวคิดสำคัญของการบริหารภาครัฐเป็นอย่างไรแล้วนะคะเราก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดโครงสร้างองค์กรของภาครัฐนะคะซึ่งในบทเรียนที่ผ่านมานะคะอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างรูปแบบของโครงสร้างองค์กรที่สำคัญนะคะ5รูปแบบหลักนะคะที่ สามารถนำไปศึกษานะคะของการจัดองค์กรภาครัฐในประเทศไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็น โครงสร้างองค์กรแบบสายงานหลักนะคะหรือโครงสร้างองค์กรแบบสายงานหลักและสายงานสนับสนุนนะคะการจัดโครงสร้างองค์กรตามหน้าที่นะคะการจัดโครงสร้างองค์กรตาม รูปแบบของคณะกรรมการนะคะหรือการจัดโครงสร้างองค์กรแบบแมทริกนะคะที่ เกิดขึ้นกับโครงการหรือกิจกรรมนะคะที่มีโครงการย่อยๆเกิดขึ้น ภายใต้โครงการใหญ่นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารงานภาครัฐที่ผู้เรียนสามารถนำไปทำความเข้าใจกับการบริหารงานภาครัฐในปัจจุบันได้นะคะอาจารย์หวังว่านะคะ หลังจากได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะทั้งจาก คลิปการบรรยายและเอกสารประกอบการบรรยายเรียบร้อยแล้วนะคะผู้เรียนทุกท่าน ก็จะสามารถ ทำแบบทดสอบความรู้ หลังบทเรียนนะคะแล้วก็สามารถเข้าใจในเนื้อหาของบทเรียนได้มากขึ้นด้วยนะคะ เราจะพบกันใหม่นะคะในบทเรียนถัดไปนะคะในเรื่องของการบริหารการดำเนินงานบริการสาธารณะค่ะสวัสดีค่ะ